สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนายณัฐพงษ์ดีบุตรเลขที่สองครับ
ดิฉันนางสาวมุทิตาเขินไพเลขที่สามสิบสามค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ สารคุณเลขที่สิบสามค่ะ
ผมนายธีรพลสุขจันทร์เลขที่เจ็ดครับ
ผมนายชาคิน วรุณ เลขที่หนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในสมัยนี้สภาพบ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้าและขยายตัวอย่างรวดเร็ว เพราะได้รับวัฒนธรรมมาจากตะวันตก ทำให้ศิลปะการแสดงละครได้มีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นอีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากนี้ยังกำเนิดละครดึกดำบรรพ์และละครพันทางอีกด้วย นอกจากพระองค์ทรงส่งเสริมให้เอกชนตั้งคณะละครอย่างแพร่หลายแล้ว คณะละครใดที่มีชื่อเสียงแสดงได้ดี พระองค์ทรงเสด็จมาทอดพระเนตรและโปรดเกล้าให้แสดงในพระราชทาน เพื่อเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอีกด้วย
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในสมัยนี้เป็นสมัยที่โขน ละคร ดนตรี ปี่พาทย์ เจริญถึงขีดสุด พระองค์ทรงเป็นราชาแห่งศิลปิน แม้ว่าจะมีประสบการณ์ด้านละครพูดแบบตะวันตก แต่ก็ทรงมีพระราชปณิธานอันแรงกล้า ที่จะทรงไว้ซึ่งความเป็นไทยและดนตรีปี่พาทย์ ครั้งนั้นยังทรงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้แก่ศิลปินโขนที่มีฝีมือให้เป็นขุนนาง เช่น พระยานัฏกานุรักษ์ พระยาพรหมาภิบาล เป็นต้น
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ในสมัยนี้ประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ การเมืองเกิดการคับขัน และได้มีการปรับปรุงระบบบริหาร ราชการกระทรวงวังครั้งใหญ่ ให้โอนงานช่างกองวังนอกและกองมหรสพ ไปอยู่ในสังกัดของกรมศิลปากร และการช่างจึงย้ายมาอยู่ในสังกัดของกรมศิลปากร ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โขนกรมมหรสพกระทรวงวังจึงกลายเป็นโขนกรมศิลปากรมาแต่ครั้งนั้น ในสมัยนี้มีละครแนวใหม่เกิดขึ้นที่เรียกว่าละครเพลง หรือที่รู้จักกันว่าละครจันทโรภาส
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด ในสมัยการแสดงนาฏศิลป์โขนละคร ในการกำกับดูแลของกรมศิลปากร หลวงวิจิตรวาทการ อธิบดีคนแรกของกรมศิลปากร ได้ฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงการแสดงโขนละครรูปแบบใหม่ โดยจัดตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์ดุริยางคศาสตร์ขึ้น เพื่อให้การศึกษาทั้งด้านศิลปะและสามัญ และเพื่อยกระดับศิลปินให้ทัดเทียมกันนานาประเทศ ในสมัยนี้ได้เกิดละครรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าละครหลวงวิจิตรวาทการ เป็นละครที่มีแนวคิดปลุกใจให้รักชาติ บางเรื่องเป็นละครพูด เช่น เรื่องราชมนูญ เรื่องศึกทราง เรื่องพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นต้น
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้า ในสมัยนี้พระองค์โปรดเกล้าให้บันทึกภาพยนตร์สีส่วนพระองค์ พระองค์บันทึกท่ารำเพลงหน้าพาทย์ องค์พระพิราพ ท่ารำเพลงหน้าพาทย์ ของพระนาง ยักษ์ ลิง และโปรดเกล้าให้จัดพิธีไหว้ครู อีกทั้งยังมีการปลูกฝังจิตสำนึกในการรวบรวม กันอนุรักษ์สืบสานสืบทอด และพัฒนาศิลปะการแสดงของชาติผ่านการเรียนการสอนในระดับการศึกษาทุกระดับ มีสถาบัน ที่ขึ้นทั้งของรัฐและเอกชน มีรูปแบบในการแสดงรำละครไทย ที่หลากหลายให้เลือกชม เช่น ละครเวที ละครพูด ละครร้อง ละครรำ เป็นต้น